ครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาทดสอบพลังนะครับของตัว อาร์ ที เอ็กซ์ นะครับ สามศูนย์หกศูนย์ นะครับ กับ ห้า เกมนี้นะครับ จี ที เอ วี นะครับ Days Gone นะครับ Far Cry ห้า นะครับ Battlefield V นะครับ แล้วก็ The Witcher สาม นะครับ เอา ห้า เกมนี้นะครับ เพราะถ้า ห้า เกมนี้เล่นได้ เกมอื่นก็สบายๆนะครับ ต้องบอกไว้ก่อนนะครับ สเปคผมนะครับ เป็น เอ เอ็ม ดี นะครับ Ryzen ห้า นะครับ หนึ่งพันหกร้อย เอ็กซ์ นะครับ ถึงจะเก่าแต่เก่านะครับ ยังแรงอยู่นะครับ หก คอ สิบสอง เทรดนะครับ ทุกวันนี้ก็ยังแรงอยู่ ก็ไม่คิดจะเปลี่ยนนะครับ ซี พี ยู ใช้ให้มันพังไปข้างเลยนะครับ เพราะว่ามันก็ยังใช้ดีอยู่นะครับ รันเกมนี่ไม่เคยถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ สักทีนะครับ ขนาดมาใช้คู่กับ สามศูนย์หกศูนย์ นะครับ ก็ยังดันได้สบายๆนะครับ ในที่นี้นะครับ การ์ดจอผมเป็น RTX สามศูนย์หกศูนย์ นะครับ เป็นยี่ห้อ iGame นะครับ Colorful iGame นะครับ สามพัดลมนะครับ เพิ่งจัดมาเมื่อสักไม่กี่วันนี้นะครับ เย็นๆนะครับ สามพัดลม แล้วก็แรมผมนะครับ สิบหกกิกะไบต์นะครับ บัส สองพันสี่ นะครับ แล้วก็ เอส เอส ดี ครับ ที่ผมใส่เกมไว้ก็เป็น เอส เอส ดี นะครับ เป็น เอ็ม ทู นะครับ เดี๋ยวคราวนี้นะครับ จะเริ่มทดสอบกับตัวเอา Battlefield V ก่อนเลยนะครับ Battlefield V นะครับ โปรแกรมที่ผมใช้สำหรับโปรแกรมที่ผมจะใช้ทดสอบวันนี้นะครับ จะใช้ตัวโปรแกรมนะครับ เอ็ม เอส ไอ Afterburn นะครับ จริงๆนะครับ ผมอยากใช้ เอฟ พี เอส Monitor นะครับ มันบอกละเอียดมากนะครับ แต่ผมทดสอบแล้วมันมีปัญหาเวลาอัดบันทึกหน้าจอนะครับ มันพออัดเสร็จนะครับ มันจะไม่ติดตัวโปรแกรมนี้นะครับ ก็เลยต้องข้ามไปนะครับ ในที่นี้ใช้ เอ็ม เอส ไอ Afterburn นะครับ เดี๋ยวเกมแรกนะครับ ที่ผมจะทดสอบนะครับ จะเป็น Battlefield V ก่อนนะครับ แล้วก็ไล่เรียงไปนะครับ จี ที เอ V นะครับ Days Gone Far Cry ห้า แล้วก็ The Witcher สาม นะครับ ครับ นี่เราก็จะเข้าสู่ตัวเกม Battlefield V นะครับ เดี๋ยวผมจะปรับนะครับ เป็น Ultra ให้หมดนะครับ มาที่ Option นะครับ Option เสร็จวิดีโอนะครับ ในที่นี้นะครับ ผมจะปรับเป็น Ultra นะครับ มาที่ Advanced Advanced เสร็จนะครับ เนี่ย Ultra Ultra หมดนะครับ Ultra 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 หมดเลยนะครับ กลับ กลับนะครับ แล้วก็ Play นะครับ Multi จริงๆผมไม่ได้เล่นนานเลยนะครับ โอ้โห สักจะเกือบปีแล้วนะครับ ตัว Battlefield V นะครับ เพิ่งจะเริ่มเล่นจริงๆนะครับ เมื่อวานนะครับ เล่นตอนจะทดสอบทำคลิปให้คุณดูนะครับ เล่นอยู่ เล่นไปเล่นมาสนุกนะครับ เพลินดีครับ เล่นไปเกือบชั่วโมงนะครับ เดี๋ยวจะเข้าสู่เกมนะครับ เกมดีครับ เกมระดับ Triple A นะครับ แต่ว่ามาเสียเพราะพวกแฮกเกอร์นะครับ ทำให้มันเยอะไปหมดนะครับ เยอะเต็มไปหมด ทำให้ผู้เล่นธรรมดานะครับ ไปต่อไม่ไหวนะครับ เพราะต้องไปสู้กับพวกยอดมนุษย์นะครับ ทำให้เกมกลายเป็นเกมทำให้หลายๆคนนะครับ ต้องเลิกไปนะครับ เดี๋ยวจะลองดูนะครับ นี่ Ultra นะครับ frame rate คุณก็ดูที่ตัว เอ็ม เอส ไอ กันนะครับ นะครับ เดี๋ยวลองมองฟ้าดูนะครับ ถ้ามองฟ้าก็จะได้เฟรมเยอะหน่อยนะครับ ถ้ามองดินก็ตกมาหน่อยนะครับ แต่ก็สบายๆครับสำหรับ Ultra นะครับสำหรับ Battlefield V อยู่ระหว่าง เจ็ดสิบแปดสิบ นะครับ เล่นได้สบายครับ ปรับสุดหมดนะครับเกมที่ภาพสวยมากนะครับ แล้วก็ระบบเสียงดีมากนะครับ เสียงยิงปืนเป็นเสียงยิงปืนนะครับไม่เจออีกฝ่ายเลยนะครับถ้าวิ่งเข้าในเมืองก็อาจจะเฟรมตกไปนิดนะครับ อย่างว่านะครับ รายละเอียดมันเยอะนะครับเดี๋ยวเกมต่อไปนะครับ ครับ เกมที่สองนะครับ ที่จะทดสอบนะครับ ตัว สามศูนย์หกศูนย์ นะครับ เกม จี ที เอ วี ครับ นะครับ เกมแรกก็ Battlefield V ใช่ไหมครับ อันนี้ก็ จี ที เอ วี นะครับ เกมเก่านะครับ แต่ว่า โอ้โห ทุกท่านที่คอเกมก็คงจะทราบนะครับว่าเป็นเกมที่สุดจริงๆนะครับ ทั้งเรื่องกินสเปคนะครับ แล้วก็ภาพสวยนะครับ เป็นเกมที่เก่าแต่ภาพสวยมากนะครับ แล้วก็ค่อนข้างถ้าปรับสุดหมดนะครับ ค่อนข้างจะกินสเปคนะครับ ในที่นี้เราจะมาดูกันนะครับว่า สามศูนย์หกศูนย์ นะครับ กับ อาร์ ที เอ็กซ์ นะ เอ่อ RTX สามศูนย์หกศูนย์ นะครับ กับ Ryzen ห้า หนึ่งพันหกร้อย เอ็กซ์ ปรับ Ultra นะครับ เกม จี ที เอ วี นะครับ เป็นยังไงบ้างนะครับ ผม ผมเองก็เล่นจบแล้วนะครับ แต่ว่ายังเก็บ เอ่อ เก็บ quest อะไรยังไม่ครบ ยังไม่ครบนะครับ ขาดอยู่นิดหน่อยนะ เล่นไปประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่า ลืมไป นะครับ เดี๋ยวจะปรับนะครับ setting ครับ คราวนี้ในส่วนของ setting นะครับ ผมจะปรับเป็น Ultra ให้หมดนะครับ ในที่นี้ก็ หน้าจอนะครับ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบคูณหนึ่งพันแปดสิบ นะครับ refresh rate ผมนะครับ จอผม หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ นะครับ ไอตัวนี้นะครับ ความหนาแน่นของประชากรก็ ของพวก ไอตัวละครในเกมนะครับ เอาประมาณแค่นี้กัน Texture Quality นะครับ ในที่นี้เป็น very high หมดนะครับ very high very high Reflection M S A A นะครับ เอาเป็น ออกเป็นคูณแปดไปเลยนะ เอาให้มันสุดๆไปเลยนะครับ อันนี้ very high อ่า very high very high very high นะครับ Motion blur ผมปิดไว้นะครับ in game depth of field effect นะ อันนี้เอาคูณ สิบหก ไปเลยนะครับ เอาให้มันสุดๆไปเลยนะครับ แล้วก็ apply change นะครับ เดี๋ยวลองมาดูกันนะครับว่า เป็นยังไงบ้าง โอ้สบายๆครับ นี่ปรับสุดหมดนะครับ สามศูนย์หกศูนย์ นี่เกิดมาเพื่อ เพื่อ Full เอช ดี จริงๆนะครับ ปรับสุดนะครับ เอา
We have an explosion on uh, Walter Street.
Copy that. On my way. Man, fuck this shit.
Assault with a deadly weapon.
Christ alive!
Walter Street in downtown Vinewood.
Drop the weapon! Take cover, damn it! He's going south!
Suspect southbound on
Holy shit! Punk ass bitch!
The L S D
Dispatch, he's in a car now.
Bringing the antimatter to your ass droid. Space one oh three point two. one oh three point two. This is Weasel.
Hey, come on, move!
Spike as U S reserves take a
Shit, that was close.
Of the inside of your house are now online thanks to iFind Street Maps.
ครับ คราวนี้ก็ถึงเกมที่สามนะครับ ที่จะทดสอบตัว สามศูนย์หกศูนย์ นะครับ เพื่อ เพื่อและก็เผื่อประกอบการตัดสินใจนะครับ เผื่อบางท่านอาจจะจะอัปเกรดนะครับ ตัวการ์ดจอนะครับ ขึ้นมาเป็น สามศูนย์หกศูนย์ นะครับ เกม Dayglow นะครับ เกม เกมที่ port มาจากเครื่อง เอ่อ PlayStation นะครับ โอ้โห port มาลง พี ซี ได้ดีมากนะครับ ในที่นี้นะครับ ผมซื้อมาจากตัว ผมซื้อใน Epic นะครับ Epic มันจะถูกกว่าใน Steam นะครับ เดี๋ยวจะมาลองทดสอบดูนะครับ ในที่นี้มาที่ Option Option มาที่ เดี๋ยวผมจะปรับเป็น Ultra ก่อนนะครับ ในที่นี้เป็น Very High หมดนะครับ Very High Very High นะครับ อันนี้ Cloud and Fog อันนี้หมอกนะครับ เอาปรับแบบสุดๆไปเลยนะครับ อพอโอเคแล้วก็ออกนะครับ Continue เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าได้ frame rate ประมาณเท่าไหร่นะครับ แต่ต้องยอมรับอย่างนะครับ ก็ port มาลง พี ซี ได้ดีมากนะครับ เล่นนี่ เล่นไม่แทบไม่เจอ bug เลยนะครับ ไม่เจอ bug ไม่เจออะไรนะครับ แล้วก็ลื่นๆ แล้วก็ภาพสวยมากนะครับ ก่อนหน้าผมจะมา สามศูนย์หกศูนย์ ผมก็ใช้ หนึ่งศูนย์หกศูนย์ หก จี อยู่นะครับ หกกิกะไบต์นะครับ ก็ ก็ยังเล่นได้สบายๆนะครับ มาที่พอย้ายมาเป็น สามศูนย์หกศูนย์ นะครับ ยิ่ง โอ้โห ยิ่ง ยิ่งดีขึ้นไปอีกนะครับ ก็จะได้ frame rate ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวมอง ลองมองฟ้าดูครับ มองฟ้ามองดินนะครับ
Got it. At last.
เดี๋ยวขี่รถไปหาซอมบี้ซะหน่อยนะครับ
Uh, somebody's at the gate.
อันนี้ผมก็เล่นจบแล้วนะครับ เล่นจบแล้วขาดแต่พวกเอ่อ เอ่อพวก เหมือนกับบุกรังเนี่ยรังพวก figure figure อะไรนิดหน่อยนะครับยังเก็บไม่หมดนะครับ
Got you. There we go.
อ่าเดี๋ยวมาดูเกมต่อไปนะครับเกมที่สี่นะครับ ครับคราวนี้ก็เกมที่สี่นะครับที่จะ ทดสอบตัว สามศูนย์หกศูนย์ นะครับ เกมนี้ Far Cry ห้าครับอันนี้ก็เล่นจบไปเหมือนกันนะครับแต่ก็ เก็บอะไรยังไม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ตัวเนื้อเรื่องอะไรจบหมดแล้วนะครับ เป็นเกมที่สนุกมากนะครับผมเล่นมาตั้งแต่ Far Cry หนึ่ง สอง สาม สี่ มาจนถึงห้านะครับมีที่ไม่จบเกมเดียวนะครับที่ไม่จบภาคเดียวนะครับก็คือ ไอ้ Far Cry ที่ว่าย้อนไปยุคหินนะครับไอ้พีมอนอะไรนะนะครับ อันนั้นไม่จบครับมันไม่ค่อยถูกจริตเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวจะลองทดสอบดูนะครับ option นะครับ วิดีโอนะครับ วิดีโอ setting อ่า Shadow เอา Ultra ไปเลยนะครับ ปรับ Ultra ให้หมดไปเลยนะครับดูว่าเป็นยังไงบ้าง อันนี้หมอกนะครับหมอกนี่ยิ่งใส่เยอะยิ่งกินสเปคนะครับ Head Detector อันนี้ข้ามไปไม่ใส่นะครับ อันนี้เอา ที เอ เอ ที เอ เอ Motion Blur ปิดนะครับ เดี๋ยว test benchmark ดีกว่าครับ ได้ดูง่ายดีนะครับ เดี๋ยวดูนะว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ อันอันนี้ครับก็จะเป็นค่าเฉลี่ยเขานะครับ เฉลี่ยก็ประมาณ สี่สิบเจ็ด นะครับ เอ่อเจ็ดสิบหก ครับ เจ็ดสิบหก maximum นะครับร้อย ร้อยห้า นะครับ ต่ำสุด สี่สิบเจ็ด นะครับ ขอโทษทีอันนี้ผมพูดผิดนะครับ minimum นะครับ ต่ำสุดที่ทำได้นะครับ สี่สิบเจ็ด นะครับ เอ่อเฉลี่ยก็ประมาณ เจ็ดสิบหก นะครับ สูงสุดที่ทำได้ก็ ร้อยห้า นะครับ อันนี้จะเป็น resolution นะครับ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบคูณหนึ่งพันแปดสิบ นะครับ refresh rate นะครับ Graphic Quality Custom นะครับ ปรับเองนะครับ อันนี้ก็เป็นเกมที่ สี่ นะครับ Far Cry ห้า เดี๋ยวเรามาถึงเกมสุดท้ายและท้ายสุดนะครับ เกม The Witcher นะครับ สาม นะครับ อ่า The Witch The Witcher สาม นะครับ อ่า Option วิดีโอ กราฟิก ผมจะลากมา ultra ให้หมดเลยนะครับ ดูว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ คราวนี้ก็ back
The Witcher's contact in Velen was to be Hendrik,
ต้อง ยอมรับนะครับ The Witcher สาม
the Emperor's spy.
นะครับ
Hendrik was operating incognito in that war-ravaged land.
เกม เก่าแล้วเหมือนกันนะครับ แต่ว่าโอ้โห กราฟิกนี่
His mission, to gather intelligence about Ciri.
สุดๆจริงๆนะ ครับภาพสวยมากนะครับ
Yet Geralt arrived too late. The Wild Hunt had reached Hendrik first.
ใคร ที่ อาจ จะยังไม่เคย เล่นนะครับก็
The Witcher learned nothing from the spy's corpse,
ลองดูได้นะครับ ตอนนี้ ไม่แพงเลยนะครับ
but the wraiths had failed to find his notes.
ใน Steam ขาย ถูกมากนะครับ ยิ่งช่วง เซลล์นี่ยิ่งถูกนะครับ
Geralt read them and knew that Ciri had been a guest of the Bloody Baron,
เกมเล่นได้ยาวๆนะครับ เล่นได้ ไม่มีเบื่อนะครับ
a local warlord, and that she'd quarreled with a witch.
quest เยอะมากนะ ครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ มี mod ภาษาไทยนะครับ แต่ในที่นี้ผมไม่ได้ลงไว้นะครับ อันนี้ปรับสุดหมดนะครับ ดูภาพนะครับ มันสวยจริงๆเกมนี้แล้วก็แมปใหญ่มากนะครับ ใครอาจจะยังไม่เคยเล่นนะครับ ดูผมยังเก็บไม่หมดเลยครับ เหลือเยอะแยะไปหมดนะครับ เนื้อเรื่องก็ยังไม่จบนะครับ มัน ครับก็เนี่ยครับคร่าวๆนะครับสำหรับ เทสสเปคนะครับตัว อาร์ ที เอ็กซ์ นะครับ สามศูนย์หกศูนย์ ครับกับ Ryzen ห้า หนึ่งพันหกร้อย เอ็กซ์ นะครับ ใครที่ อยากจะปรับเปลี่ยนนะครับอัปเกรดนะครับ ตัว การ์ดจอนะครับ เพื่อไว้ใช้เล่นเกมนะครับ สามศูนย์หกศูนย์ นะครับ ตอบโจทย์ได้เลยนะครับสำหรับ Full HD นะครับ ปรับสุดนะครับ แต่ว่าจะได้ frame rate เท่าไหร่นั้นก็อีกเรื่องหนึ่งแต่ว่าเท่าที่ทดสอบดูนะครับห้าเกมนี้ก็เล่นได้ลื่นๆนะครับ ครับยังไง ถ้าดีถ้าเป็นประโยชน์ก็รบกวนฝากกดติดตามกันนะครับสำหรับวันนี้แค่นี้ก่อนนะครับ ครับสวัสดีครับถ้าผิดพลาดประการใดขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ครับสวัสดีครับ